ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับการติดตั้งเครื่องเล่น Android ของ Honda Jazz คันนี้นะครับ โอเคผมพามาดูนะครับนี่ก็จะเป็นเครื่องเล่นเดิมนะครับ โอเค นี่ก็จะ เป็นจอนะครับ โอเคนะครับ สามารถดู YouTube ดูแมปได้นะครับเป็นจอเก้านิ้วนะครับ โอเคนะครับ ไม่มีกล้องถอยนะครับ สามารถดูแมปได้นะครับ จอประมาณนี้นะครับ
กูก็ว่างั้น
โอเคนะครับประมาณนี้นะครับก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากทำการติดตั้งเครื่องเล่น Android ก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้า ครับ
Midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling. But I keep on falling. We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away,
เด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถนะผม Honda Jazz gk นะมาทำการติดตั้ง นะครับกล้องอรอบคันนะครับหรือว่ากล้องสามร้อยสิบองศานะครับ
ตรงนี้เนี่ย
แล้วก็เครื่องเล่นเป็น
ท่านนายกในช่วงของวันหยุดยาววัน
ที่รองรับในเรื่องของกล้องนะครับ ตรงนี้ก็จะทำการติดตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับหนึ่งจุดนะครับด้านหน้านะครับ แล้วก็กระจกซ้ายขวานะครับก็ทำการติดตั้งเครื่องเล่น นะครับ นี่นะครับก็ยุคนี้สมัยนี้ก็ต้องมีนะครับไม่ว่าจะรถจะเก่าแค่ไหน เราก็สามารถอัปเดตให้เป็น นะครับรถที่ทันสมัยได้นะครับ
แล้วก็แบ่งงานกันอย่างชัดเจนเนี่ย
โอเคนะครับ ยุคใน
แน่นอนฮะภาระหน้าที่ของแต่ละคนเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
เทคโนโลยีเข้าถึง
แต่ว่าการประสานงานต่างๆการผลักดันนโยบายต่างๆไปสู่ประชาชนเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาได้มีการเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับที่สำคัญคือแบ่งงานแบ่งเวลาแล้วก็ทำเพื่อประชาชนนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
นี่ก็จะเป็น อ่า นี่ครับ หน้า วิทยุธรรมดานะครับ โอเคนะครับ ของใหม่ก็จะเป็น
เมื่อสักครู่พาดพิงคุณทักษิณใช่ไหม
จอทุกอย่างจะบันทึกรอบคันเลยนะครับ
คุณพาดพิงคุณทักษิณ
บันทึกรอบคันเลยนะครับ บันทึกซ้ายขวานะครับ ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการ ติดตั้งกล้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็เครื่องเล่น Android ของ Honda Jazz gk คันนี้ครับ